วันนี้เราจะมาเสริมเพิ่มเติมความถึกให้กับตัวละครของเรานั่นเองนะครับ โดยการแก้ออฟแมวโล่มีดแล้วก็ส่วนหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะแก้แล้วได้หรือเปล่า ถ้าเราแก้แล้วเราเหลือของเนี่ยเราจะอัดขึ้นไปให้มันเต็ม max กันเลยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok M Classic Classic กันอีกเช่นเคยนะครับผม อย่างที่บอกไปต้นคลิปเราจะมาทำการปรับออฟแมวนะครับให้ตัวละครเรา perfect มากยิ่งขึ้นนะครับก่อนจะเข้าไปชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับผมไปเราไปดูกันเลย เติมด่วนเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมแล้วไร้กังวลไร้ refund ต้องที่ร้าน Pay to Win Top Up บริการเติมเกมมือถือและเกมอื่นๆอีกมากมาย ฝากกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด เอช เอช ไอ พี กันด้วยนะครับ เริ่มต้นแล้วก็อย่าลืม Pay to Win Top Up นะครับ เติมด่วนเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขายของก่อนเลยนะครับ คือตัวโล่ที่ผมจะทำเนี่ยจะเป็นเรื่องของฝั่งมีดนะครับ เพราะว่าตัวพวกธนูธนูเนี่ยผมไม่ได้ออฟนี้มานะครับ Reduction ห้า นะ เอ่อ ส่วนโล่เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวเด็กนะครับ ก็น่าจะไม่แก้แล้วตัวโล่ฝั่งนี้ เดี๋ยวจะปรับมาเป็นตัวมีดนะครับ อ่า เราจะมาแก้ในออฟแมวในเรื่องของตัวนี้นะ ที่ได้มาเป็นค่าฟรี สิบห้า เนี่ย ผมอยากเปลี่ยนเป็น Reduction นะครับ อ่า แล้วก็ตัวมีดเนี่ย โอ้โห มึงกันพิษซะแบบ แล้วกูตกกระจายเลยอ่ะ มันเยอะเกินไปอ่ะครับ สามจุดแปด อ่ะครับ ทุย นะ เราจะมาแก้ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนดู ดูนี่นะ คุณทุกคนเซอร์ไพรส์ เย้ skill damage reduction ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมไม่มาสิบเลยวะ เดี๋ยวจะแก้ตรงนี้ด้วยนะครับ เอา เอช พี เปอร์เซ็นต์ แต่คือข้อดีของตัวนี้ก็คือว่า อันเนี้ย มันดีตรงไหน มันดีตรงที่ว่าค่าตรงนี้มันเกือบ max นั่นหมายความว่าถ้าเราแก้เนี่ย ถ้าเราจะแก้นะครับ เมื่อกี้ถ้าเราจะแก้เนี่ย เราอัดมันได้เต็มเลย พอดีแก้ปุ๊บเราก็ยัดได้เต็มข้อเลยครับ เราจะยัดได้เต็มข้อเลย เฮ้ย มันอัดไม่ได้ว่ะ เฮ้ย ยิบหายแล้วส่วนกระเป๋ามันอัดไม่ได้ ลักษณะพิเศษต่ำกว่าระดับสามอัดไม่ได้นะครับ ต้องเป็นระดับสามถึงจะอัดได้ โอ้โหเวนกูคิดว่าจะอัดได้นะครับ มันต้องเป็นระดับสาม ถ้าเป็นสองอัดไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไร อ่ะ แต่มันแก้ได้อยู่ แก้ได้ก็คือเอามาใช้ได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าโอกาสที่มันจะได้แบบสิบหรือมากกว่านี้มันยากไง ถ้ามึงไม่ขึ้นมาอีกสักนิดนึงวะ ให้เป็นสักสิบมันก็ เจ็ดจุดห้า จบจบไป อ่ะ แต่ตรงนี้เราต้องแก้เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้อาจจะยากนะ เพราะมันต้องแก้แบบตามมีตามเกิด เราแก้มันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่าแล้วก็เปิด My Enchant ปุ๊บสลับขึ้นมาแล้วก็โป้ง ได้คีนะครับ ไม่เอานะครับ โป้ง ฮิวไม่เอา ชิบหายแล้ว เมื่อไหร่ เอช พี เปอร์เซ็นต์ กูจะออก ออก ไม่ออก ไม่ว่า แต่ออกแล้วกูขอแบบแปด เก้า เจ็ดแม่งเอ้ย ไม่น่าพูด สองเปอร์เซ็นต์ ไอชิบหาย เอจิ เอ็ม เดฟ บันไลแล้วครับคนดู บันไลการช่าง ที่หกเฮ้ยมันจะใกล้ออก เอช พี ละ ผมมีความรู้สึกมันออกแบบเดิมๆตลอดนะ อ่าแต่มันแค่ยังไม่ออกนะครับแล้วหมดไปแล้วครับสิบหินอย่างรวดเร็วไอสัตว์เอ้ยดีนะกูเตรียมหินมาเยอะ เอามาอีกเอ่อสิบอัน ปั๊บ คือเราไม่อยากกดสิบอะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณกดสิบเนี่ย เออหรือว่ากูควรไปแก้อันอื่นก่อนวะเดี๋ยวเออเราจะไม่ได้แก้อันอื่นเลยนะครับเราจะแก้ไอ้เหี้ยนี้หมดเลยเหรอ โป้ง ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ได้ เอช พี แล้วอะแต่คือแม่งให้กู สองเปอร์เซ็นต์ น่ะมันใจร้ายกูเกินน่ะขอสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีไอ้เหี้ย แล้วออกยากจัดเลยนะ เอช พี อ่ะ โอ้โหแล้วดูดี Max เอช พี สามจุดแปด เอช พี ได้ไหม อี เดฟ สี่จุดเก้า เอช พี หน่อย เอช พี เปอร์เซ็นต์ ไอ้สัตว์ เอช พี เปอร์เซ็นต์ โอ้โห เอช พี ธรรมดาสี่ร้อยกว่า แทบช็อก อืม เอช พี หายไป สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ได้การ skill มา ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วการ skill มันกันไม่ได้ทั้งกายภาพทั้งอันนั้นไงอืมแต่เราเดี๋ยวแก้ได้เรื่อยๆนะครับไอ้ตรงเนี้ยคีเดฟเนี่ยก็เอาเอาเอาไว้ใช้ก่อนแล้วกันไอ้ตรงนี้มันกันเวทกันกายภาพได้นี่ไว้กันตีธรรมชาติแล้วกันมึงเออเอาไปก่อน โดนไปชุดใหญ่เหรียญเหลือเท่าไหร่เนี่ยเหรียญอยู่สี่โอ้โหเหลืออยู่สี่ร้อยกว่าเองอะ คือง่ายๆชิ้นเดียวกูก็หมดตูดแล้วเดี๋ยวกูต้องซื้อเพิ่มอีกกูสาสะสมไว้ โอ้ คลิปจบไวเลยอะดีไม่แก้ไอ้เหี้ยนี่ครับปล่อยแม่งไอสัตว์เสียเวลา ไปแก้อื่นก่อน โคตรบรรลัยเลยครับผมบรรลัยการช่างเหี้ยๆเลยครับผมนะอ่ะแก้ไอ้เหี้ยนี่ก่อนไอ้เหี้ยเนี่ยใช้ไม่ได้สุดแล้วโปสุดแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย โบ๊ะ ฮีเลสเจ็ด โบ๊ะ attack speed โบ๊ะ stone โบ๊ะ เฮ้ยอันนี้ได้อ่ะได้ละทำเป็น stun เดี๋ยวก็มาอัดเหรียญทองเอาไอ้เหี้ยเอ้ย ให้กูก็ให้กูซะเยอะเลยกูให้มาเป็นภาระ ให้กูต้องมาอัดเหรียญทองอีกแล้วมันอัดเหรียญทองเนี่ย ถ้าถึงจุดที่คุ้มทุนน่ะอัดมามันจะได้แค่ สิบเจ็ดจุดห้า นะจากตามที่ผมคิดแล้วอ่ะมันจะได้แค่ประมาณเนี้ย เนี่ยประมาณ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะเพราะว่ามันจะมาตันตรงนี้เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่แน่นะอาจจะดันได้สักยี่สิบ ยี่สิบก็ไม่น่าจะแย่นะเดี๋ยวผมขอเช็ค อาการสถานะตัวผมก่อนนะครับ เพราะมันมีเสื้ออยู่แล้วด้วยไง แต่ถ้าสมมุติว่ามันกันสถานะได้แค่ห้าสิบกว่าโอ้โหไม่พอนะอ๋อได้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 พอดีนะครับเดี๋ยว เมื่อกี้มาสิบหกเดี๋ยวเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ การสถานะก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคอยู่ไม่ได้แย่นะครับถือว่าไม่แย่นะครับเข้าหกหกก็ได้แล้วไม่มีปัญหาละต่อให้เขาใส่เวทดาวก็เถอะนะครับใส่สองใบก็เถอะ นะครับก็ยังโอเคอยู่นะถือว่าใช้ได้นะครับเวทดาวใบหนึ่งแต่คือส่วนมากตัว damage มันต้องใส่ Smoky Moon อยู่แล้วไอ้สโมกี้สโมกี้กับขุดอยู่แล้วไม่งั้นไม่ได้นะครับคงไม่มีเวทนะเพราะฉะนั้นทำแค่หนึ่งร้อยก็พอนะครับเออคลิปจบแล้วจบไวไปปะ มันจะจบไวไปหรือเปล่า เอาแก้นี้สักหน่อยไหมล่ะ เอาแก้เหลืออยู่แค่ร้อย เอ็ม แล้ว ร้อย เอ็ม นี่ผมบอกให้นะครับแบบ หายใจก็หมดแล้วอะมึง หายใจก็คือหมดแล้วอะร้อย เอ็ม อะแก้ทีละหกล้าน อะ ไหนๆก็ทำคลิปแล้ว เดี๋ยวคลิปมันจะจบไวนะครับเสียเงินอีกอู้อ่าเอาสักเท่าไหร่ดีหกสิบแล้วกันสิบครั้ง สิบครั้งไป อุ้ยเหี้ยเยอะเกินเพื่อนหกสิบ เอ็ม โอ้หกสิบ เอ็ม เลยอ๋อสิบ เอ็ม โอ้ยเหี้ยหกสิบ เอ็ม เลยอ๋อ เอาไงดีวะ ขอห้าทีเออขอแบบสิบครั้งโป้งเดียวสักทีนะได้ปะอ่ะไม่เอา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  ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาร้อยเหรียญพอร้อยยี่สิบเหรียญพอร้อยยี่สิบเหรียญพอ เหี้ยขัดแย้งในตัวเองว่ะ เอาแล้วมันมีอยู่แล้วหนึ่งไอเวนเอ้ยไม่กดให้ครบ อ่ะ ชาน แก้ อัพเจ็ดไม่เอานะครับขอ reduction ตึงๆเอ้ยกูเจ็บเยอะแล้วกูเจ็บเยอะแล้วมึงให้ reduction กูเถอะแล้วขอสามสี่เลยนะมึงไม่ต้องมาแบบหนึ่งสองกูมาเสียเหรียญทองอัพอีกนะเว้ย แล้วเกมมันให้อะดีครับเพื่อนๆตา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 ใส่เอฟเฟกต์ไอ้ซัด โคตรแอคเดี๋ยวกูแก้อีกเดี๋ยวมึงทำอย่างเงี้ยมันดีเดี๋ยวกูแก้ตรงนี้ไปเป็นสิบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปหาแบบใบยี่สิบอสะสมก่อนเดี๋ยวมาแก้เป็นสิบ สุดเรียบร้อยครับอีกหนึ่งอันมาเหลืออันเดียวแล้วที่เป็นปัญหาสำหรับผมนะตอนนี้นะผมว่าเข้าบ้านกิวดีกว่าบ้านกิวของเราเนี่ยทีเด็ดสุดละ บ้านกิวกูทีเด็ดสุดแล้ว ได้มาอีก สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แบบไม่ต้องใส่เหรียญทองอ่ะ เหี้ยโคตรดวงดีนะ ถือว่าดีนะนะเออ อ้าวเข้าบ้านกิวดิเข้าบ้านกิวดิเข้าบ้านกิวไปโป้งเดียวเลือด เก้าจุดแปด เออไหนๆพูดแล้วมันออกแน่นอนครับ ช่วงนี้ป่ากำลังดี เออ เมื่อกี้ก็ออกแต่ออกสองรอบนี้มึงออกมาเลยแบบ เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยแม็กแม็กมาเลยน้องชายแม็กมาเลย อย่าให้ต้องแบบรอนานไอ้เหี้ย แม็ก อีเดฟไอ้สัตว์แม็ก เอส พี เอ้ยเกือบแม็กอยู่นะ แม็ก ปีเก้าไอ้เหี้ยอันสุดท้ายแล้วไอ้สัตว์ เอส พี เจ็ดสิบเจ็ด ไหนๆมันก็ให้เราแล้ว ถือว่าให้กำไรคนดูคืนไปนะครับมา หกเอ้ยสามร้อยเหรียญกูขอแบบสิบทีทีเดียวเลยสามร้อยเหรียญหกสิบ เอ็ม มามึงมาไอ้เหี้ยมึงจะสักเท่าไหร่วะบง ดูนะกี่มา ซูมเข้าไป ซูมซูม เห็นชาร์จ ดอกเดียวรู้เรื่อง เดี๋ยวแย้มทีละอันทีละอันทีละอันเลย ว่ามี เอช พี เปอร์เซ็นต์ไหมนะครับ แล้วขอให้มันติดโปลิงโปหีโปแตดบ้าง ไป เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่มึงเปิดมาอย่างนี้กูช็อกเลย มีแม็กคือรัก ไอ้เหี้ยแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ไม่ต้องสืบ อันสุดท้าย เหี้ยอารมณ์เสียว่ะไอ้สัตว์ เอาเหี้ยอะไรดีวะคนดู เฮ้ยกูว่าต้องเอาเหี้ยที่มันจะคีเดฟ อีห่าลากเอ้ยมึงก็ทำกูเจ็บมึงเป็นค่าฟงค่าฟรีกูใช้ก็ยังดี ไอ้สัตว์มึงก็ล่อกูซะเต็มปอกเต็มคราบเลยเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้านะครับช่างแม่งนะครับเดี๋ยวค่อยใช้โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนยังไม่โหลดไม่ได้ก็โหลดไม่ได้ครับกับ Ragnarok M Classic Classic เกมที่แม่งโคตรพ่อโคตรแม่คลาสสิกนะครับโคตรมันโคตรสนุกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไปละสวัสดีครับ